สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวใหญ่โตนะคะ กลางโรงพัก อำเภอเลิงนกทานะคะ บูมน้อยจัดหนักนะคะให้กับบ่าวอีสานเหนือนะคะ บ่าวอีสานเหนือท่านนี้นะคะ ที่ชอบ ด่าว่าคนนั้นคนนี้โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ที่เป็นที่เลื่องลือชามา เนิ่นนานแล้วนะคะ คราวนี้นะคะก็เจอ บูมน้อยจัดหนักกลางโรงพักเลยนะคะ บ่าวอีสานเหนือท่านนี้เป็นใครนะคะ ท่านก็คงจะทราบดีนะคะ เราลองไปดูภาพตะลุมบอลกันกลางโรงพักกันเลยนะคะ
จะคุยจะคุยกันก่อนนะครับ ยังไง ปรับความเข้าใจกันก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่ผมผมแค่อยากถามว่า ไอ้ที่ว่าคนอื่นว่าเป็นกระเทยเนี่ยกูอยากจะรู้ว่ามึงด่าไผ บักกระเทยอะมึงด่าใครแล้วมึงด่าเมียกูเนี่ยแล้วมึงมากูเนี่ยทำบอทำมาหากินมึงมากูขายกล้องเขาเนี่ย มึงไม่ได้เอ่ยชื่อมึงก็สู้ไปสิ เอาพี่พี่ฟังนะอันนี้ด้วยความเคารพอันนี้พี่ผู้หญิงมาด้วยนะ คือพี่ผมอยากสิรู้ว่าในการที่อันนี้เป็นแฟนพี่ใช่ไหมครับในการที่แฟนพี่ออกมาด่าคนอื่นเขาออกมาด่าป้าถอนมาด่าหมอปลามาด่าสวิตีแล้วมาด่าผม
น้องไม่ไม่ไม่ต้องหา
พี่
พี่เข้าใจอยู่นะใจเย็น
คนดูเท่าไหร่แล้ว
นั่น
และผมเป็นผู้เสียหายโดยตรง
น้องบูมน้องบูมหนีน้องน้องบูมเดี๋ยว ไปไปไปอยู่
บอแมนบอแมนอ่าที่บออันอันอันนี้กับไก่เกียงให้คนที่ไม่มีส่วนร่วมก็ออกไปก็ได้เดี๋ยวผมไก่เกลี่ยกับบ่าวอุดรก็ได้พี่อ่า แล้วผมอยากจะรู้ว่าการที่มึงไปด่าคนอื่นเขาเนี่ยมึงมาด่ากูเนี่ยมือนี่กูมา มึงมาหอดทิ้งกูแล้วเนี่ย มึงมาด่าเมียกูเนี่ยมึงบอกขอโทษเมียกูวะ ฮะ มึงไม่ได้เอ้ยซื้อมึงก็รู้อยู่แก่ใจมึง
บูมน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวสถานที่นี้นาย
มึงด่าเมียกู
นายก็ดู
มึงด่ากูกูบอกว่ากูยอมได้แต่มึงมาด่าเมียกูมึงไปด่าเขาเห็นหยัง มึงอัดคลิปถ่ายคลิปเลยนะ
แล้วก็ไลฟ์สดไม่ใช่เหรอ
เอากูไลฟ์สดมึงไลฟ์สดเลยกูก็อยากรู้เหมือนกันว่า เอฟ ซี มึงอาจจะเอายังไงยังไงเขาจะเห็นด้วยกับมึงไหมที่มึงมาด่าผู้หญิงเขานะเออ
ไม่เอาครับไม่เอาครับตอนนี้
กดแชร์ไปเลยครับ เอฟ ซี
เอาไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้บักคุ้ยเอ้ยมาด่าคน
น้องบูม
จะคุยกันแหละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงมาด่าคนอื่นเขาเนี่ยมึงมาด่าเมียกูเนี่ย
เอ้ยซื้อจะบอก
น้อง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 นะครับ
ฮะผมไอ้ซื้อมึงจะบอก ฮะ
มึงเป็นลูกผู้ชายบ่
ลูกผู้ชาย
อ่ะ
ลูกผู้ชาย
เดี๋ยว
เอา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  เฮ้ย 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 เอาเอาเลยจับเลย มันใส่ผมก่อนนะครับ เออเอาต้องเอาต้องเลย
จะไปตีกันให้ยังมาที่นี่
จับทั้งเงินเหรอ
ร่วมกัน
หน่วย จับมาเลยหน่วย ยายพูดเลยไม่อยากเรียกกูเลย ไม่เลย
เฮ้ย เฮ้ยเอาดิ
มาด่าคนอื่นเขา
ไปกันบนที่ฐานะ ไปออกไป เฮ้ย